สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 1 ธันวาคมนะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอย VIP เด่น 9 มานะครับ เจาะบนล่างนะครับ 0919 นะครับ เสียดายเหมือนกันครับ แต้มเดียวเนาะ มี 019 มา 209 นะครับ ก็แต้มเดียวครับ แต้มเดียว ก็ยังเจาะบนล่างนะ เมื่อวานมาทั้ง 0 มาทั้ง 9 นะครับ ใครลาก 09 ก็แตกไป ก็วันนี้เด่นสุดที่จับได้ของผมคือ 0 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 0 ครับ ถ้าถูกใจเลขที่ผมทำตามครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านแล้วกันนะครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยครับ วันนี้หวยรัฐบาลออกครับ ใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับ เด่นสุด 0 ครับ 0 อะไรดี เมื่อคืนฝนแอบตกมาไงนะโหเนาะมีลมด้วยเมื่อคืนเนี่ย 10 40 10 40 50 ครับ 10 40 50 45 49 59 ครับ 49 45 59 ครับ มัด 4 เข้าไปครับผม 3 ตัวครับ 410 440 400 450 445 455 449 499 แล้วก็ 459 นะครับสำหรับฮานอย VIP 19:30 นมาลุ้นผลกันครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ วางแผนการได้ดีครับผม สวัสดีครับ